นี่คือเจ้าบ่าวของเรานะครับ เจ้าบ่าวนะครับ วันวันนี้เจ้าบ่าวหล่อนะครับ บอกนี้เขาวานให้ผมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวครับ
รอรอรอ นี่นะเลี้ยวนะ
ตอนนี้ที่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านหัวหินนะครับ เรามีขนำติดล้อเตรียมตัว แห่ขันหมากนะครับ นี่คือกระบวนขนำติดล้อของเราชุมชนท่องเที่ยวบ้านหัวหินนะครับ นอกจากใช้บริการรับท่องเที่ยวเที่ยวเกาะหมากแล้ว เรายังใช้บริรับบริการท่องเที่ยวชุมชน และก็กระบวนแห่ต่างๆนะครับ ทั้งงานบวชงานแต่ง แห่นาค ทอดกฐินผ้าป่าสามัคคีนะครับ เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวได้นะครับ เขาวานให้ผมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวครับ
รอรอรอ